กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงด้วย NK นะคะอ่ะนะคะใครที่ป่วยบ่อยนะคะเรามีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะสารสกัดหลักๆของเราเนี่ยนะคะที่จะทำให้เซลล์ของคุณกลับมาฟื้นฟูและก็แข็งแรงนะคะคนเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ด ราคากล่องละ 2,500 บาท โปร 2 กล่องเหลือเพียง 4,500 บาท สั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-089-9996 นั่นเองค่ะนะคะอ๋อมสกาวใจนะคะเล่านะคะนาทีที่น้องจอมทัพเป็นโรคอึเต็มท้องนะคะต้องบังคับให้อึนะคะออกมาเปิดใจสำหรับคุณแม่สุดแซ่บอย่างอ๋อมสกาวใจนะคะวันนี้ก็เปิดพัฒนาการของลูกชายวัย7 ขวบน้องจอมทัพลูกชายมีอาการสุดแปลกนะคะต้องกินมะละกอต่อเนื่องเพราะมีปัญหาเรื่องลำไส้เขาเป็นโรคอึเต็มท้องนะคะเขาเป็นตอนเด็กนะคะคือลำไส้ของเขาเนี่ยมีแต่อึนะคะจนไม่สามารถกินอะไรเข้าไปได้อีกแล้วเขาก็เลยต้องทานผักผลไม้แต่เขาเป็นคนไม่ทานผลไม้นะคะก็เลยต้องกินมะละกอแล้วก็ ดันไม่ออกอีกโอ้ตาย มันไม่ออกอีกใช่ไหม โอ้ทำไงวะเนี่ยนะคะ ด้านพิธีกรเขาถามว่ารู้ได้ไงว่าอึเต็มท้องเขาไม่ได้อึทุกวันคนเราก็ต้องอึตลอดไม่งั้นแต่นี่เป็นเด็กท้องผูกอ๋อถ้าท้องผูกแสดงว่าอึเต็มท้องรันเพราะว่าลำไส้มันก็จะดูดน้ำใน อึเนี่ยมาใช้นะคะ เขาบอกว่า 2-3 วันอึนะคะแล้วตอนเด็กๆ 3-4 ขวบเนี่ยเขาหิวข้าวพอเราป้อนข้าวเขาก็อ้วกนะคะเขาผะอืดผะอมนะคะเขาหิวแต่กลืนไม่ได้ก็เลยพาไปหาหมอหมอก็เอ็กซเรย์ก็พบว่าอึเต็มท้องจริงๆนะคะอ๋อมก็ยังได้บอกอีกว่าโรคนี้แก้ไขด้วยการทานผักผลไม้นะคะแล้วก็ทานยาที่เกี่ยวกับไฟเบอร์นะคะ ที่คุณหมอให้ค่ะนะคะให้มีพฤติกรรมที่ลำไส้ได้ปรับตัวนะคะคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวโตก็จะหายไปนะคะแต่อย่าพยายามอ้วกบ่อยนะคะเขาก็พยายามไม่อ้วกบ่อยนะคะก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลูกคุณอ๋อมสกาวใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มากันอีกหนึ่งข่าวนะคุณผู้ชมนะคะสองนักร้องดังอัพค่าตัวงานคู่นะคะสูงสุดในวงการเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีนะคะสำหรับจ๊ะนงผณีกับเอ็มใช่ไหมเอ็มวิทยวัฒน์ใช่ไหมคะเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ เราเห็นในโมเมนต์เพื่อนสนิทของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลผ่านทางรายการทีวีนะคะและก็มีช่วงหนึ่งทั้งคู่ก็รับงานคอนเสิร์ตคู่นะคะก่อนแยกย้ายรับงานนะคะ ล่าสุดนะคะสาวจ๊ะได้เปิดใจหลังเข้าพิธีบวงสรวงภาพยนตร์มานะแมนนะคะบอกว่าจ๊ะกับแอมเนี่ยนะคะจ้างได้แต่อยู่ที่1 ล้านบาทก็คือคนละ 500,000 เนาะ ก่อนหน้านี้ 500,000 บาทตอนนี้ขึ้นมาเป็น1 ล้านบาทนะคะ เรื่องจริงค่ะแต่ก็ยังไม่มีใครจ้างนะคะเขาบอกว่าเอ็มนี่เขาวางอะไรว่า M เหรอ เอ็มใช่ไหม ว่ามีวงของเอ็มนะคะพอเอ็มมากับตนเองเนี่ยนักร้องนักดนตรีก็จะไม่มีงานเอ็มก็เลยปรึกษาว่าจะต้องนะคะทำงานอย่างไรเพื่อเอ็มจะได้ไปงานพร้อมกับวงของเอ็มนะคะ เขาบอกว่า ตนเลยก็บอกว่างั้นก็ขึ้นค่าตัวนะคะจาก 500,000 ใช่ไหมเมื่อก่อนเขาได้คนละ 250,000 เนาะปัจจุบันก็คนละ 500,000 ก็เป็น1 ล้านบาทนะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะ อ่ะเป็นเพื่อน เขาเรียกว่า ภาษาใกล้กันพูดเหนือเหมือนกันนะคะ อีกคนหนึ่งคนจังหวัดอะไรนะสุพรรณป่ะหรืออ่างทอง จำไม่ได้ละ ราชบุรีนะคะก็ใกล้ๆกันนะคะก็รับงานคู่กันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงมีภูคาวเคอร์ซิตินเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะคะใครเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ